ด่วนคลังประกาศเลื่อนลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ออกไปอีก เลื่อนออกไปลงทะเบียนตอนไหน ใครที่กำลังรอลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่ในตอนนี้ รีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยครับ คืบหน้าล่าสุดโครงการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดประจำวันนี้นะครับ โดยข้อมูลข่าวสารในวันนี้ได้มาจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ Facebook ของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้นะครับ โดยเขาบอกว่าทางกระทรวงการคลัง ประกาศเลื่อนวันเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ออกไปอีก จากเดิมที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่า จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 นี้ แต่ล่าสุดนะครับ นายลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า การลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะเลื่อนออกไปเป็นช่วงปี 2569 นะครับ โดยกรอบเวลาจะเป็นช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 69 ที่จะถึงนี้แหละครับ โดยท่านลวรณให้เหตุผลนะครับว่า ที่ต้องเลื่อนออกไปลงทะเบียนช่วงต้นปี 69 ก็เนื่องจากตอนนี้รัฐบาลกำลังเร่งทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ต้องระดมทีมไปทำงานในส่วนนี้ให้เสร็จก่อน แต่ไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือจะมีการปรับเกณฑ์ใหม่ให้แม่นยำและตรงกลุ่มผู้มีรายได้น้อย และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ มากขึ้นด้วยนะครับ เช่น เกณฑ์เดิมรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ทรัพย์สินไม่เกิน 100,000 บาท ไม่มีบัตรเครดิต เกณฑ์พวกนี้ก็จะถูกนำมาทบทวนใหม่ทั้งหมดนะครับ สรุปก็คือตอนนี้ให้อดใจรอกันอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าทางรัฐบาลประกาศเกณฑ์ใหม่ แล้วก็ไทม์ไลน์ของการลงทะเบียนออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวทางเราจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับทราบกันทันทีเลยครับ และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านท่านใด ที่กำลังรอลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อยู่ในตอนนี้ยังไงก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัวรับสิทธิประโยชน์ของตัวคุณเองนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ